7 สิ่งที่ต้องงดสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน 1. น้ำตาลทุกชนิดรวมถึงน้ำตาลทราย น้ำผึ้ง น้ำหวานต่างๆ เพราะน้ำตาลจะเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดอย่างรวดเร็ว 2. งดทานแป้งขาว ข้าวขาว ควรทานข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ขนมปังโฮมสวีทแทนข้าวขาว ขนมปังขาวเพราะแป้งเชิงซ้อนจะถูกย่อยช้าและทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นช้ากว่า 3. ควรงดทานของทอดของมัน ไขมันจากสัตว์ เพราะมันจะทำให้ร่างกายดื้อต่ออินซูลิน 4. งดอาหารรสจัด หวานจัด เค็มจัด และของหมักของดอง เพราะโซเดียมสูงอาจทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น 5. งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะแอลกอฮอล์ทำให้ตับควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดี 6. งดสูบบุหรี่ เพราะการสูบบุหรี่จะทำให้หลอดเลือดตีบตัน เสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน 7. งดทานอาหารแปรรูป อาหารสำเร็จรูป อาหารกระป๋อง มักมีส่วนผสมของน้ำตาลและเกลือ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยครับว่าสิ่งไหนงดยากที่สุด